สวัสดีครับ นี่คือรายการ HOMEFRIEND CH นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟ เอ็ม ซี Home Frame นะครับผม
เอาไหม มอสจะให้
วันนี้นะฮะ แล้วก็เรามาอยู่กับคุณเคนะครับเราจะมา พี วี พี กันเฉยๆนะครับผม แต่ผมไม่มีโกงนะครับผมจังหวะนี้นะ แล้วก็จะมีปืนที่เรามาเล่นนะครับ ก็คือ Dragon Lore นะครับผมแล้วก็ เอ็ม หนึ่ง โอ เอ สาม นะครับผมแล้วก็ Dragon Fire Fire นะครับผม แล้วก็ปืนฉีดน้ำนะครับผมแล้วก็ Barrett นะครับ minigun ยังไม่ใช่นะครับผมปืนอะไรไม่รู้แต่ผมตั้งชื่อมันว่า minigun แล้วกัน แล้วก็ปืนบาซูก้า
อย่าฮือ
แล้วก็โคโค่ป๊อปนะครับผม แล้วก็โปรแกรม
อย่าฮือ
แบนดิตนะครับผม โอเคครับคุณเคนพร้อมหรือยังครับผม
อย่าครับผมขออัดคลิปผมก่อนครับโอเคครับก็กลับสวัสดีกับผมนะครับรายการมองรักคุณชาแนลก็มากินจำเถอะโอเคมาต่อกันเลยครับ
โอเคนะฮะ เราจะมาฆ่าคุณเคนกันนะครับผม
เอาเริ่มกันเลย
อื้อ
เออไม่
อื้อ อื้อทำไมตายยากจังอะ
โอ้โหไม่ตก
แล้วก็แจกครับบะช่วงนี้รวย
โอ้ what the fuck
แม่งตายโคตรยากเลย
โอ้โห แรก ผมแหลกนะครับจังหวะนี้
อุ้ยอุ้ย โอ้ยเกือบตก
เฮ้ยหิว
อุ้ยทำอะไรอะน้อง ทำไมพี่ยิงน้องไม่เข้าเลยอะน้อง เวน
ไม่รู้ดิ
เวนหนีแล้วหนีแล้ว เฮ้ยทำไมยิงไม่เข้าเกลจีเอ็มหนึ่งหรือเปล่า
วันเจียหนึ่งกินศูนย์
ไม่ เวนแล้ว
อันนี้ครับ
อันนี้นะฮะเราก็ทำการวิ่งหนีท่านเคเรียบร้อยนะครับผม
เฮ้ยไม่ What the fuck
โอ้ยไอ้ปืนเวนมันไม่ reload อะ
เออ ยู โอ้
เขาทำบ้าอะไรของเขาครับ
เฮ้ย
อันนี้ผมใช้ชุดก่อนโดนเรือพิเศษนะครับผม
เอ้าเฮ้ย
ก็คือชุดประกอบเพชรนั่นเอง
เอื้อ
หมดตูด
เฮ้ยอย่าผมโดดตรงนี้วะ วิ่งวิ่งโอ้
เอากระสุน
ตอนนี้นะครับโปรโมได้ตายเลยอ้าย ให้ตายดิ
ล่วงเลย
ตกตกเลยจะตายแล้ว โอ้โห
ปืนไม่เกรียนที่สุดที่เคยเจอมาแล้ว ล่วงไปดีล่วงไปดี
อุ้ยได้วะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่
อุ้ยผมไม่ไหวแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย หลบหลบหลบ
ไม่มีผลน้อง รู้ไหมน้องทำไมพี่ถึงบอกว่าไม่มีผล ทำอะไรอะน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครเห็นในคลิปนะครับก็จะรู้ดีนะครับว่าผมทำอะไร อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น
ไหนขึ้นที่ไหนน้อง อย่าหวังเถอะอย่าหวังเถอะ
ไอ้ตก ตกเองแล้วเนี่ยเมื่อกี้
อย่าหวังเถอะว่าน้องจะขึ้นถึงอะชาติเนี้ย
หวย ใครเข้ามา
เลยใช่เดิมมานี้
ถ่าย ถ่ายคลิปอยู่ไอ้ซัน
ว่าฉัน
เออซานหยิบไข่อยู่เอ้ย
ขอโทษครับ
นะครับเราจะมาฆ่าคุณเคนให้ได้ครับวันนี้ครับใครตายคนนั้นถือว่ากากแล้วครับผม
คุณโปรโมทนั่นเองครับ
ขออภัยครับ โอเคครับเราไปบวกกับตัวตัวกับเขาเลยนะครับผม เวรละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
บอกแล้วไม่ขึ้น
เวน โอเคผมแพ้ โอ้โหเล่นเกียร์อ่ะโอเคครับใครเจอชื่อคนนี้นะครับด่าแม่งเลยครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับวัน
อะไรวะ ดาวโปรโมทนะครับดาวโปรโมทไม่ต้องมาลาผมนะครับจังหวะนี้
สำหรับวันนี้ก็ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเราก็รีวิวสปากันแล้วเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย